พี่ฟังอ่ะหนีบไมค์ให้ทีดิ ไมค์มันจะหล่น ติดให้หน่อยไอ้ตรงนี้มัน เนี่ยเราก็มีรถ เนี่ยมีเรือเจ้าหน้าที่ ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจ เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตมารายงานความคืบหน้านะคะกรณีที่แตงโมนิดานะคะพลัดตกเรือไปนะคะตั้งแต่ช่วงกลางดึกของเมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะณขณะนี้นะคะเท่าที่ทราบของการรายงานข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือยังไม่เจอนะคะย้ำนะคะว่ายังไม่เจออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะก่อนหน้านี้นะคะที่มีการรายงานข่าวเข้ามาว่าเหมือนว่าจะพบวัตถุ หรือว่าจะพบร่างนะคะบริเวณท่าเรือใกล้ๆกับสะพานพุทธเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่ใช่ค่ะจากการตรวจสอบของ กู้ภัยแล้วก็ทางชุดปฏิบัติการทางน้ำเนี่ยไม่ใช่นะคะ เป็นเหตุการณ์เข้าใจผิดนะคะก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามูฟออกจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วยังคงเหลือแต่ ทางเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นกู้ภัยทางน้ำเนี่ยยังคง อยู่บนเรือนะคะนำเรือออกเพื่อค้นหาตามแนวเส้นทางของน้ำต่อไปนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยจากตอนแรกที่มีการรายงานเข้ามานะคะว่า พบศพลอยน้ำบริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยบริเวณตรงนี้ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะอันนี้ขอรายงานข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่นะคะย้ำว่าไม่ใช่นะคะยังไม่เจอนะคะยังไม่เจอค่ะ คือก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งมาเนี่ยทางกู้ภัยอะค่ะทางมูลนิธิเนี่ยเขาก็รีบนะคะเข้ามาตรวจบริเวณตรงนี้ทันทีเลยนะคะมาตรวจดูก็คือเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบเนี่ยแหละว่าจริงหรือไม่จริงนะคะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เข้าใจผิดกันนะคะก็ตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องขออนุญาตย้ำแล้วก็ชี้แจงอีกนิดนึงว่า เราอะยังไม่มีการเจอคุณแตงโมแต่อย่างใดนะคะก็ตอนนี้เนี่ยเรายังได้แต่รอความหวังแล้วก็ภาวนานะคะให้เธอเนี่ยกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ ส่วนบริเวณตรงด้านนู้นนะคะ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนะคะ บริเวณทางด้านนู้นก็จะเป็นชุดกู้ภัยทางน้ำนะคะ ที่ได้ออกเรือนะคะ แล้วก็ยังคอยมีการค้นหานะคะ ตามแนวน่านน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็บริเวณสองฝั่งเนี้ยทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาก็ยังมีการค้นหาแล้วก็ตามหาอยู่นะคะ แล้วก็คือตอนเนี้ยตอนเช้าและแสงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายต่อการค้นหานะคะ ถ้าหากว่าเทียบกับเมื่อคืนนี้ที่มีข้อจำกัดในการมองเห็นนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้ามาต้องมีรถตู้อีกคันที่เป็นคันขาวๆด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ก็แผนการปฏิบัติการค้นหาพี่แตงโมนะคะ ก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มปฏิบัติภารกิจกันนะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 6:30 น.นะคะ ก็คือถ้าเรียกง่ายๆ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งได้มีการหยุดพักประมาณเวลาตีห้านะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่งได้หยุดพักตีห้าก็เรียกได้ว่าพักกันแค่ชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานกันต่อนะคะ คือทุกคนตอนนี้ยังเฝ้ารออย่างมีความหวังนะคะ แล้วก็ยังมีการส่งทีมค้นหาลงเรือไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รอการกลับมาค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็ทางเราหรือว่าทางลูกเพจที่ดูอยู่เนี่ยก็ต้องขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ สำหรับภารกิจของวันนี้นะคะ ทางทีมค้นหาเนี่ยจะมีการทำภารกิจต่อค่ะ ก็คือจะมีเรือจากหน่วยงานราชการเนี่ยมาสมทบนะคะ พร้อมกับจะมีการปูพรมค้นหาแบบเรียงแบบหน้ากระดานนะคะ ซ้ายขวาโดยจะค้นหาตั้งแต่บริเวณสะพานพระนั่งเกล้าไปจนถึงสะพานพระปิ่นเกล้าทั้งไปและกลับนะคะ แล้วก็ยังจะมีนักประดาน้ำมาร่วมกันค้นหาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าภารกิจในการ ค้นหาพี่แตงโมนิดานะคะ ก็ทาง หน่วยกู้ภัยแล้วก็ชุดปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำเนี่ยเขาก็มีการระดมกำลังกันตามหานะคะ มาตั้งแต่ช่วงคืนวันที่ ช่วงรอยต่อนะคะ ระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์กับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ก็ถ้าหากว่านับเวลาแล้วเนี่ยก็เป็นเวลา 32-33 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ ที่ทีมค้นหาเนี่ยยังคงปูพรมเพื่อค้นหาพี่แตงโมนะคะ หลังจากพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็จมในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระราม 7 นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสะพานพระราม 7 เนี่ยก็มีทีมข่าวอีจันนะคะ อีกทีมหนึ่งซึ่งก็คือทีมของน้องไนท์นะคะ ที่เกาะติดสถานการณ์อยู่เป็นบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม 1 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาประมาณ 10 โมงเนี่ยที่สภ.เมืองนนทบุรีอะค่ะ ทีมของน้องอายก็จะเกาะอยู่ที่สภ.นะคะ เพราะว่ามีรายงานเข้ามาว่าที่สภ.จะมีการแถลงข่าวในวันนี้เวลาประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ขณะที่เมื่อวานนะคะ เมื่อคืนนี้เนี่ย เมื่อคืนก็มีรายงานนะคะว่าคุณเจนยานทิพย์ค่ะได้มีการติดต่อเข้ามาพร้อมด้วยเพื่อนนะคะ เลยทางทีมงานน่ะก็คือมารับคุณเจนนะคะ เพื่อที่จะให้ลงเรือไปด้วยกัน แล้วก็มีการล่องเรือนะคะ เพื่อค้นหาพี่แตงโมกันนะคะ ก็คือลงมาแล้วก็คือค้นหาตั้งแต่บริเวณสะพานสังฮีสะพานพระราม 7 แล้วก็สะพานพระราม 5 นะคะ ทั้งไปและกลับค่ะ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าด้วยสภาวะของความมืดเนี่ยก็เลยทำให้มีการวางแผนกันนะคะของทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการนะคะ ว่าวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรือจากหน่วยงานราชการมาสมทบ แล้วก็จะมีการปูพรมกันตามหาอีกครั้ง แล้วก็จะมีการขยายพื้นที่ค้นหาให้มากขึ้นค่ะ ทั้งจากทางฝั่งเหนือขึ้นไปทางปทุมธานีบริเวณสะพานพระนั่งเกล้านะคะ ส่วนทางด้านทิศใต้ที่มุ่งหน้าออกสู่อ่าวไทยเนี่ยก็จะมีการค้นหาไปจนถึงสะพานพระปิ่นเกล้านะคะ ปูพรมไปกลับซ้ายขวาตามหน้ากระดานนั่นเองค่ะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเราก็มารายงานอยู่ที่บริเวณท่าเรือวัดกัลยาณมิตรนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันกับสะพานพุทธนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรับแจ้งเหตุเข้ามา แต่ว่าเมื่อมาตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ ก็ต้องยืนยันไว้ก่อนว่าไม่ใช่ ตอนนี้ยังไม่เจอพี่แตงโมนะคะ ส่วนในช่วงเช้าเนี่ยวันนี้ในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยทางพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็ได้มีการเริ่มการค้นหาเริ่มการปูพรมค้นหากันเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 6:30 นนะคะที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าการค้นหาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาราธอนกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าทางพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยแทบจะไม่ได้หยุดพักหรือว่าพักผ่อนหรือว่าได้นอนกันเลยนะคะเขาทำงานกันตลอดเวลาจริงๆค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือพี่เบิร์ดนะคะแฟนหนุ่มของพี่แตงโมที่นั่งรอพี่แตงโมนะคะอยู่ที่บริเวณโป๊ะเรือสะพานพระราม 5หรือว่าท่าเรือพิบูลสงคราม 2นะคะพี่เบิร์ดก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เฝ้ารอการกลับมาของพี่แตงโมเรียกได้ว่าตลอดทั้งคืนเนี่ยพี่เบิร์ดก็ไม่ได้นอนเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าทางทีมข่าวอีจันเนี่ยได้มีการเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ทั้งสะพานพระราม 7แล้วก็สะพานพระราม 5นะคะซึ่งทางสะพานพระราม 5เนี่ยก็มีกลุ่มเพื่อนของพี่แตงโมนะคะแล้วก็มีพี่เบิร์ดแฟนหนุ่มนะคะมารอด้วยความหวังแล้วก็ภาวนาให้พี่แตงโมเนี่ยกลับมาอย่างปลอดภัยซึ่งเราก็เห็นสถานการณ์เห็นเหตุการณ์ตลอดทั้งคืนว่าพี่เบิร์ดเนี่ยคือเรียกง่ายๆว่าไม่ได้นอนเลยนะคะแล้วก็นั่งรอพี่แตงโมด้วยความหวังว่า พี่แตงโมจะกลับมานะคะในเร็วๆนี้แล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะที่มีกรณีที่ คุณเจนยันทิพย์นะคะได้ ลงเรือนะคะทำพิธีบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามแล้วก็พาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครออกไปวนหาเนี่ยแล้วก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ในตอนนี้ต้องบอกว่าข้อมูลที่ชัดเจนแล้วค่อนข้างที่จะยืนยันได้แน่ชัดที่สุดเนี่ยก็คือยังไม่เจอพี่แตงโมนะคะยังไม่เจอตอนนี้ยังไม่เจอ แต่เราก็ยังหวังค่ะว่าวันนี้เราน่าจะมีข่าวดีนะคะอันนี้เป็นความหวังที่ทุกๆคนก็เฝ้ารอคอยกันมา ตลอด 30 กว่าชั่วโมงนะคะ แผนงานของทางพี่ๆที่เขาจะลงปฏิบัติกันวันนี้เนี่ยทีมค้นหาเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีการค้นหาแบบปูพรมหน้ากระดานทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ทั้งไปและกลับนะคะโดยจะมีการค้นหาแบบมุ่งหน้าไปทางเหนือด้วยแล้วก็ไปทางใต้ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการ ขยายพื้นที่ขยายวงกว้างให้กว้างขึ้นนะคะในการค้นหา ส่วนบริเวณตรงนี้ทางด้านนู้นนะคะ ถ้าเราเดินไปทางด้านนู้นเราจะเห็นว่ามีกู้ภัยของร่วมกตัญญูนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คอยสังเกตการบริเวณผิวน้ำอยู่นะคะ สำหรับไทม์ไลน์นะคะ การ ค้นหาหรือว่าตามหาพี่แตงโมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนของวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะ 2565 นะคะ ก็มีรายงานข่าวนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนของพี่แตงโมเนี่ยแจ้งว่าพี่แตงโมเนี่ยตกเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระราม 7 นะคะ ตรงแถวแถวท่าเรือพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรีนะคะ จากนั้นในเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการเริ่มทำการค้นหาตัวพี่แตงโมนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเวลาประมาณช่วงตีสองพี่ชายของพี่แตงโมเนี่ยก็คือโทรศัพท์เข้าเบอร์มือถือของพี่แตงโมนะคะ โทรติดแต่ว่าไม่มีคนรับสาย กระทั่งต่อมานะคะ เวลาประมาณช่วงตีสามอะค่ะ ทางพี่เปิ้ลนาครแล้วก็พี่บีมสรัญยูนะคะ ก็นำเจ็ตสกีนะคะ ออกมาขับเพื่อช่วยตามหาพี่แตงโมค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะ ทั้งแม่แล้วก็พี่ชายของพี่แตงโมเนี่ยก็เดินทางมาถึง บริเวณสะพานพระราม 7 นะคะ โดยแม่ของพี่แตงโมบอกว่ายังมีความหวังว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็ตลอดทั้งวันแล้วก็ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องเกิดเหตุการณ์มาเนี่ยทีมนักประดาน้ำเนี่ยรวมถึง กู้ภัยทางน้ำอะค่ะเขาก็ได้มีการสลับสับเปลี่ยนกันลงค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าจะพบอุปสรรคช่วงน้ำลงไหลเชี่ยวหรือว่าน้ำที่มันกำลังเปลี่ยนทิศนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นในช่วงของเวลากลางคืนที่ทำให้ยากต่อการมองเห็นนะคะ ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยกู้ภัยทางน้ำเนี่ยก็ไม่ได้มีการหยุดพักผ่อนเช่นเดียวกันค่ะ ยังคงค้นหานะคะ แล้วก็ตามหาพี่แตงโมเนี่ยตลอดทั้งคืนเลย แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของกลางคืนเนี่ยก็คือจะค้นหาที่บริเวณริมตลิ่งนะคะ แล้วก็สองชายฝั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นแนวตามโป๊ะเรือแล้วก็ตามซากผักตบนะคะ แต่ว่าส่วนใต้น้ำเนี่ยจะโฟกัสเฉพาะจุดเท่านั้นค่ะ ส่วนเวลาประมาณ 10 โมงของวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์กันต่อที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะ ก็มีรายงานข้อมูลเข้ามาค่ะว่าเดี๋ยวทางสภ.เนี่ยจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวทางน้องอายนะคะ กับน้องริวนะคะ ที่อยู่ทางสภ.เนี่ยจะเป็นผู้รายงานเข้ามา ขณะที่สะพานพระราม 7 ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องตาต้านะคะ เข้ามาแตะมือแทนน้องไนท์นะคะ แล้วก็เฝ้าเกาะสถานการณ์อยู่ค่ะ ขณะที่ใน Instagram นะคะของพี่แตงโมนะคะ ก็ก่อนหน้านี้หลังจากก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะ เราก็ได้มีการเข้าไปดูที่ Instagram ของพี่แตงโมนะคะ ก็ปรากฏว่ามีเพื่อนๆดารานะคะ แทบทั้งวงการเลย เข้าไปคอมเมนต์แสดงความห่วงใยรวมถึงให้กำลังใจ แล้วก็ภาวนาขอให้พี่แตงโมเนี่ยปลอดภัยกลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ สำหรับเพื่อนดาราที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงพี่แตงโมเนี่ยก็จะมีพี่อ้ำพัชราภา พี่ชมพู่อารยา น้องนายณภัทร พี่เป้ยปานวาด พี่เจนนี่ปาหนันนะคะ หลายคนเลยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ภาวนาให้ปาฏิหาริย์มีจริง ความหวังมีจริงนะคะ ซึ่งในส่วนที่เรามาเกาะติดสถานการณ์ในตรงนี้ เราก็มีความหวังแล้วก็เราก็ภาวนาว่าขอให้พี่แตงโมกลับมาเจอทุกคนอย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์ในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขอลง Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่เรามาตรงนี้เนี่ยก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการแจ้ง เหตุการแจ้งความคืบหน้าเข้ามาว่าพบวัตถุบางอย่างนะคะ บริเวณตรงท่าเทียบเรือนะคะ วัดกัลยาณมิตรใกล้ๆกับสะพานพุทธแต่ว่าพอทางหน่วยกู้ภัยทางน้ำเนี่ยเขามาตรวจสอบแล้วปรากฏว่าก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ เราก็เลยโอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปตามสถานการณ์ต่อที่บริเวณสะพานพระราม 7 แล้วก็ที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะ มาร่วมเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทีมค้นหาด้วย แล้วก็ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยภาวนาให้ปาฏิหาริย์มีจริง แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้วันนี้พี่แตงโมกลับมาหาเราอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่แตงโม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เบิร์ดแฟนหนุ่มของพี่แตงโมด้วยนะคะ สำหรับความคืบหน้าอื่นๆนะคะ เดี๋ยวติดตามได้ที่เพจอีจันนะคะ มีน้องตาต้าแล้วก็น้องอายนะคะเกาะสถานการณ์อยู่อีกที่หนึ่งค่ะ